สวัสดีค่ะ ส่งงานค่ะ สตาร์ทรถค่ะ Daylight จะเป็น Blue Running นะคะ ไฟหรี่ค่ะ ไฟต่ำค่ะ ไฟสูงค่ะ โปรเจคเตอร์ทุกตัวของทางร้านทำงานเป็น Bi-LED สูงต่ำในตัวนะคะ เดี๋ยวเรามาดูแสงหน้ารถนะคะ นี่นะคะ คัดออฟคมคมแสงเข้มๆนะคะ เดี๋ยวเรามาดูแสงผ่านฟิล์มค่ะ นี่นะคะ แสงนอกตัวรถและในตัวรถไม่ต่างกันเลยนะคะ คันนี้เป็น Mitsubishi Triton นะคะ ลูกค้าได้เข้ามาอัปเกรดเป็นโปรเจคเตอร์ Bi-LED Phoenix Pro Max นะคะ นี่ค่ะกำลังไฟ ห้าสิบห้า วัตต์นะคะ พร้อมด้วย Red Devil Eye นะคะ นี่ค่ะ พร้อม Daylight ไฟเลี้ยว Turn Running นะคะ เป็นไฟเลี้ยววิ่งแบบนี้นะคะ นี่เลยค่ะ นี่เลยค่ะ สนใจงานดีๆ เนียนๆ ติดต่อทางเพจ Facebook BT Premium Auto Xenon ได้ทุกสาขานะคะ ติดตั้งชิ้นงานโดยทีมงานช่างหมีค่ะ ขอบคุณค่ะ